สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมรถตู้นำเที่ยวปีนังกัวลาลัมเปอร์เกนติ้งแคเมอรอนนะครับ เป็นรถตู้นำเที่ยวนะครับ เป็นรถตู้ VIP
ค่ะ
เป็นเบาะปรับออโต้ไฟฟ้านะครับ นั่งได้ประมาณ 8 คนถึง 9 คนนะครับเพื่อเดินทางสะดวกสบาย
ค่ะ ขออนุญาตดูหน่อยนะคะ
เชิญชมภายในได้เลยครับ
ค่ะ เบาะใหญ่นั่งสบาย
เหมาะสำหรับเดินทางไกลครับ นั่งสะดวกสบายมากครับ เป็นเบาะปรับเอนนอนทุกตัวนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
เพื่อเดินทางไปเที่ยว ประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ
เดินทางระหว่างจากด่าน ไปกัวลาลัมเปอร์ประมาณ 500 โลนะครับ ซึ่งจะเดินทางค่อนข้างจะยาวนานพอสมควรครับ
ค่ะ
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวก็ไปตามโปรแกรมที่ ท่านผู้โดยสารอยากจะไปตรงไหน เราก็สามารถไปได้หมดครับ
ค่ะ
นะครับ ตามโปรแกรมที่ท่านอยากจะไปนะครับ ก็ทริปที่จะเดินทางก็ส่วนใหญ่จะเป็น 3 วัน 4 วันนะครับ ก็มีปีนัง เกนติ้งแคเมรอนกัวลาลัมเปอร์ แล้วก็จะมีเป็นเมืองใหม่ปูจายานะฮะเป็นเมืองที่เป็นมัสยิดที่สวยงามที่สุด ในประเทศมาเลเซียก็มัสยิด สีชมพูแล้วก็สีเขียวนะครับ เป็นเมืองใหม่ เรียกว่า เป็นเมืองปุชชายานะครับ เป็นเมืองที่ทางมหาเดเขาสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อ 35 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวก็ไปตามโปรแกรมมีก็มีปีนังนะครับ ปีนังเป็นเกาะปีนังนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายเป็นเมืองมรดกโลก แล้วก็มี ภาพวาดฝาผนังก็มี street art นะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวมีอาหารพื้นเมืองนะครับ ที่จะสามารถชิมแล้วก็ศึกษาได้ตามวัฒนธรรมของเมืองปีนังนะครับ
ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ติดต่อได้ที่ผมอยู่หาดใหญ่นะครับ ติดต่อได้เบอร์โทร 081 896 3321 สามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้ดูรถนะคะ ใหม่ แล้วก็คุณครวนขับรถดีค่ะ